โอเคครับวันนี้ เราจะมาสุ่ม trait ให้ Igris กัน ก็ สวัสดีทุกคนด้วย มันควรจะพูดก่อนเปิดไม่ใช่ปะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองสุ่ม trait ดีกว่า ผมยังไม่หาไอ้นี่นะ ผมจะยังไม่หาไอ้ทองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้สปีดวากอนอ่ะ ไอ้ marksman ปะฟอร์จูน ผมจะหาไอ้พวกใส่ลงให้ Igris ถ้าได้ใส่ลงสักอันหนึ่งผมจะหยุดนะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะออกยาก นิดหนึ่ง ถ้าได้ใส่ลงแล้วอาจจะไปสุ่มให้สุ่ม stat สุ่ม reroll trait ให้สปีดวากอนแทน ให้เป็นสีทอง ฟอร์จูน โอเค มากัน เอาเสียนี้เท่านั้น ที่อยากได้ก็คือ น่าจะรู้อยู่แล้วโมนาด <laughs> ลุยครับ สวีป โอ้โห what the fuck มันลบ10% คอแต่ ยัง ต่อ damage 10 damage 1 damage 2รีเลียว1เลนเลน เลน เลน โอ้โหทำไมมันออกแต่เลนกับหมัดวะเนี่ย สคอร่า ก็มีพีป่ะ อันนี้ เออ แปลกๆละ โอ้ ก็ยังดีก็ยังดี Dead Eye โอเค มาเราได้ Dead Eye ครับ Dead Eye คืออะไร This unit has very accurate increase critical chance แล้วก็ damage เพิ่ม damage กับ critical ตะกี้เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ผมดูไม่ทัน ก็ถ้าใครอยากเห็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ ลองไปย้อนไลน์ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราสุ่ม เงินให้สปีดวากอนกันเลยดีกว่า Fortune ลุย Marksman โอ้ย โอ้ย มาเร็วอ่ะ ซึ่ง ผมเหลือ trait แบบทุกท่าน เอาให้ตัวอะไรดีอ่ะ ผมคิดว่า คิดไม่ออกว่าจะเอาให้ทรงหรือโอบิโตะดีตอนนี้ ขอสุ่มเฉดให้ ทรงแล้วกันนะ เฮ้ย โอบิโตะก่อนก็ได้ <laughs> ไหนๆทรงมันก็มีแล้ว Fortune ออกบ่อยอย่างนั้นนะ วินเน็ตซ้ำพอกัน ชาเย็น ไม่ค่อยดีอะไร ก็50 Trait Reroll ได้ Dead Eye ถือว่าคุ้มไหมครับ ลองคอมเมนต์กันดู ผมคิดว่า มันก็ได้แหละ แต่ trait มันหายากอะเกมเนี้ย <laughs> หายากมาก trait แต่ รวมๆโดยรวมผมว่าก็น่าจะคุ้มแหละ เพราะ Speed Wagon เราได้ เพิ่มเงินด้วย ยี่ผมจะดูกี่เปอร์เซ็นต์ บวก crit 30% แล้วก็ บวก 50% crit damage ก็คือยิ่ง crit จะยิ่งแรง ไอ้จริง trait เนี้ยเหมาะกับชายอินมากกว่า แต่ไม่เป็นไรเราใช้ มันก็โหดอยู่ดี เพราะมันเป็น trait สีลุง crit ตั้ง 30% โอเค วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมจะ รีบซื้อ Battle Park ไปหา trait มาสุ่มเกลืออีก โอเค วันนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับทุกท่าน คลิปสั้นๆ บุย